ล่าสุดฐิสาวริฏฐิสาไม่เคยคิดโสดแค่ขอเลือก ไม่เคยคิดโสดแค่ขอเลือก ล่าสุดฐิสาวริฏฐิสาไร้คนที่ถูกใจหลังมีข่าวกับหนุ่มช่องเจ็ดย่องเข้าบ้านไม่แคร์สื่อ สัมภาษณ์พิเศษนางเอกสาวฐิสาวริฏฐิสา เรื่องความรักลิ้มธรรมหิศร สิบเอ็ด ปีในวงการผ่านมาหมดคำวิจารณ์ด้านลบหมด passion แต่ไม่เคยท้อไม่เคยถอย จนมาถึงวันที่ได้รับคำชื่นชมมากมาย พร้อมเปิดเรื่องความรักที่ไม่เคยคิด โสด แค่ยังไม่เจอคนที่ถูกใจ ต้องยกให้เป็นนางเอกฮอตในช่วงนี้เลยก็ว่าได้สำหรับฐิสาวริฏฐิสาลิ้มธรรมหิศรที่มีผลงานละครต่อเนื่องหน้าจอ และสามารถเรียกคะแนนความนิยมจากแฟนๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมาแรงขนาดนี้ พี พี ที วี New Media ไม่พลาดคว้าตัวมาพูดคุยกันอย่าง Exclusive แน่นอน การคุยกันครั้งนี้ทำให้รู้ว่าฐิสาข้ามเส้นความกลัวก่อนเข้าวงการและยังต้องฝ่าคำวิจารณ์อย่างมากมายกว่าจะขึ้นแท่นนางเอกเบอร์ต้นๆของช่องในอย่างทุกวันนี้ นอกจากนั้นดาราสาวยังเปรยเรื่องหัวใจอย่างหมดเปลือกกับเราด้วยนางเอกฮอตละคร on air ต่อเนื่อง ดีใจอาจจะเป็นจังหวะด้วย ช่วงนี้ก็เห็นหน้ากันต่อเนื่องเลยทั้งสองเรื่องก็มีความยากง่ายต่างกันไป สายเลือดสองหัวใจ เป็นแนวสืบสวนสอบสวน และคือการตามหาฆาตกรตัวจริง และจะมีการพลิกไปพลิกมาให้คนดูคอยลุ้น feedback ดีมากๆเลย ขอบคุณทุกๆคนที่ชอบนะคะและเรื่องนี้ก็เป็นการกลับมาร่วมงานกับมิก มิกทองระยะ ด้วยความที่เป็นเพื่อนกัน สนิทกันอยู่แล้วการทำงานก็ง่ายค่ะส่วนเรื่องล่าสุด เข็มซ่อนปลาย ถือว่าเป็นการพลิกบทบาทและท้าทายพอสมควร เรื่องนี้ใช้พลังเยอะมากๆ จากการใช้อารมณ์เยอะความเข้มข้นมีมากขึ้นทุกตอน พิสูจน์ฝีมือตัวเองมากขึ้น สิบเอ็ด ปีในวงการบันเทิงค่อยๆสะสมประสบการณ์ มองว่าการที่เราค่อยๆสะสมประสบการณ์ก็สอนอะไรได้ ในหลายๆ อย่างมาก เลยถ้าย้อนกลับไปตอนแรกๆ เวลาจะออกไปทำงานแต่ละครั้งต้องขึ้นเวทีบอกเลยว่าใจเต้นเหมือนใจจะหลุดมือไม้สั่น แต่ก็มีหลายๆ ความรู้สึกปนๆกันทั้งความรู้สึกสนุกกับการทำงาน หรือบางวันที่คิดว่าทำไมมันเหนื่อยขนาดนี้เรียกว่าผ่านมาหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกหมด passion หมดไฟก็ผ่านจุดนั้นมาแล้ว แต่พอมีประสบการณ์มากขึ้น